เฮ้ยช่วงนี้โควิดก็ระบาด เดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยออกจากบ้าน ใช้แต่บริการเดลิเวอรี่ เราก็ขาดรายได้ช่วงนี้ อ๋อ คิดออกแล้ว วันก่อนเราใช้บริการอาสาเดลิเวอรี่นี่เขามีแค่เบอร์โทรกับไลน์เอง เราก็ทำได้นี่ ของเขาเริ่มต้นที่สิบเก้าบาท ของเราก็เริ่มต้นที่สิบบาท อืม แต่ว่าทำยังไงให้มันได้ตังค์เยอะๆดีนะ อ๋อ เนี่ยของเราก็คิดที่เวลาสิ นาทีละสิบบาท โอ้โห ถ้าเกิดร้านไหนแบบรอเยอะๆนะ สิบนาทีนี่โอ้โหหนึ่งร้อยบาทเลยนะเนี่ย อืม แค่นี้ก็กำไรเน้นๆแล้วเนี่ย เฮ้ย เริ่มแผนการเลยดีกว่า อ่า เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็สั่งปริ้น อืม นี่ก็ได้แล้วเกม เดลิเวอรี่ เริ่มต้นเพียงสิบบาท บริการรับฝากซื้ออาหาร รับซื้อสินค้าไปส่งถึงบ้าน รับส่งพัสดุไปรษณีย์ เคอรี่ รับจ่ายบิล เบอร์โทร ศูนย์ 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 โอเค เรียบร้อย เอาละ เราไปแจกใบปลิวเลยดีกว่า
โอ้ยร้อนก็ร้อน เนี่ยออกมาซื้อของแต่ละที ของก็ไม่ครบบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้โอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลย นี่ถ้ามีบริการ เดลิเวอรี่ อ่ะ มันคงจะดีไม่น้อยเลยนะเนี่ย
น้องๆ บริการเดลิเวอรี่ครับผม
โห เริ่มต้นเพียงสิบบาทเองเหรอพี่
ใช่ใช่น้องตามนี้เลยน้อง
โห ดีจัง ไม่ต้องเดินออกมาให้ร้อนด้วยเนี่ย
ใช่
เฮ้ย ยังไงเดี๋ยวหนูจะโทรสั่งของนะพี่
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ย ดีมากเลยอะ
อืมน้อง
อืม
นี่บริการเดลิเวอรี่ครับผม เริ่มต้นที่สิบบาท
อืม อุ้ยถูกดีนะนี่พี่
ใช่น้องสามารถสั่งได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะ
ครับผมครับผมไว้ผมจะสั่งนะพี่
ได้ครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ได้อีกรายแล้ว เฮ้ย วันนี้เราก็แจกตรงนี้มานานละ เปลี่ยนที่แจกมั่งดีกว่า มาได้ลูกค้าเพิ่มอีก ปัง บริการ เดลิเวอรี่ ครับ บริการ เดลิเวอรี่ โอ้ย ยืนมาก็นานแล้วเนี่ย คนไม่ผ่านเลยอ่ะ ซอยเนี้ย เฮ้ย กลับไปเตรียมตัวดีกว่า เดี๋ยวลูกค้าโทรมา ไปส่งไม่ทัน เฮ้ย
บริการ เดลิเวอรี่ เหมาะสำหรับคนขี้เกียจแบบเราจริงๆเลย โทรสั่งข้าวเที่ยงดีกว่า
อืม นี่ลูกค้าโทรมา ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล เกม เดลิเวอรี่ ใช่ไหมคะ
ครับ
สั่งอาหารหน่อยค่ะ
ครับผม
อืม เอาเป็นผัดซีอิ๊วนะคะ ร้านข้างธนาคารออมสินนะคะ ใช่ค่ะ กล่องเดียวค่ะ อ๋อ บ้านอยู่อ๋อเป็นหลังสีฟ้าค่ะ อยู่ในซอยโรงฆ่าสัตว์อะค่ะ
บ้านหลังสีฟ้าซอยโรงกษัตริย์โอเคครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ อืม ได้มาแล้วลูกค้ารายแรกของเราอืม อืม
แค่นี้ก็เรียบร้อย โทรสั่งแล้วเราก็รอกินสบายๆ ไม่ต้องออกไปให้ร้อนด้วย บริการนี่มันดีจริงๆเลย โอ้ยเดี๋ยวนั่งรอข้าวดีกว่า
เอาผัดซีอิ๊วรวมกับบ้านหนึ่งครับ
ครับ
อืม ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปคิดเขาหนึ่งร้อยบาทค่ารอนานนาทีละสิบบาท
ของมาส่งแล้วแน่เลย
หนึ่งร้อยบาทครับผม
หนึ่งร้อยบาทเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม ขอบคุณครับ
ไหนคุณบอกว่าเริ่มต้นสิบบาทไงคะ
ใช่ครับผมผมคิดนาทีละสิบบาทครับค่ายืนรอครับผม
ฮะ นาทีละตั้งสิบบาท ร้านป้าเขาอยู่ตรงนี้เอง โห อะไรเนี่ย กล่องหนึ่งตั้งหนึ่งร้อยแพงมากเลยอ่ะคุณ
ผมก็คิดราคาเนี้ยปกติอะคุณขี้เกียจแล้วยังเรื่องมากอีกนะคุณเนี่ย
โห อะไรเนี่ย ข้าวกล่องกล่องแค่เนี้ยร้อยหนึ่งโห โดนมันหลอกไปแล้วเนี่ย ข้าวกล่องห้าสิบ ค่ารถค่าไปซื้อตั้งห้าสิบ แพงสุดๆเลย เฮ้ย
อ้าวพี่เป็นไงป่วยอยู่หายหรือยังเนี่ย
หายแล้วโต้ง
อ่ะนี่พี่กินข้าวเที่ยงอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยโต้งกินอยู่แต่กินไม่ลงอะเนี่ยข้าวกล่องตั้งหนึ่งร้อย
ข้าวอะไรพี่กล่องตั้งร้อยหนึ่ง
อืมนี่เลยโต้งบริการเนี้ย คิดพี่ไปตั้งหนึ่งร้อยอะเมื่อกี้
อ๋อไอบริการเนี่ยผมว่าจะใช้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยได้ไปปิวเหมือนกัน
อืมบริการเนี้ยอย่าใช้เลยโต้งเชื่อพี่ไปซื้อเองอ่ะดีกว่าเนี่ยพี่สั่งไปอ่ะข้าวกล่องละห้าสิบค่าส่งห้าสิบบาทเลยนะแค่เนี่ยพี่สั่งแค่ร้านป้าข้างธนาคารออมสินเอง คิดโคตรแพงเลยไม่คุ้มอ่ะเชื่อพี่
อืมได้ได้พี่ผมไม่สั่งอะไรเงี้ยกล่องตั้งร้อยหนึ่ง ซื้อได้สองกล่องเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมเดินไปซื้อเองดีกว่า หิวข้าวอยู่พอดีเลยงั้นผมไปก่อนนะพี่
ได้ได้โต้ง
โอเคครับ
เอ้าน้อง น้องจะไปไหนเนี่ย
อ๋อผมจะไปซื้อข้าวกินอ่ะพี่
นี่น้องใช้บริการ เดลิเวอรี่ พี่สิไม่ต้องมาตากแดดร้อนๆตากฝนให้เปียกเนี่ยสบายจะตายนอนตีพุงอยู่บ้านรอกินข้าวสบายๆเลยน้อง
อ๋อเกม เดลิเวอรี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออไม่ใช้หรอกแพง
What? แพงอะไรน้องน้องไม่ใช่เคยใช้ของพี่ทีนี่
โอ้แต่พี่ผมอะใช้ไปเนี่ยเห็นสั่งข้าวไปกล่องเดียวกล่องตั้งร้อยหนึ่งโอ้ไม่เอาอะไปละไปละเดินไปซื้อเองดีกว่าข้าวบ้าอะไรกล่องตั้งร้อยหนึ่ง
อะไรวะ เพิ่งเริ่มธุรกิจเจ๊งแล้วแหละเออไม่น่าไปโกงเขาเลยอ่ะ เนี่ยเหรอที่เขาเรียกว่าปากต่อปากอ่ะเฮ้ยเนี่ยเขาไปคิดราคาแบบแพงมากเกินจริงกับเขาอ่ะปากต่อปากเป็นไงไม่มีงานเลยเรา ต่อไปเนี้ยเราเอากำไรแค่สิบบาทยี่สิบบาทก็พอละ
สามสองหนึ่ง action
เออเนี่ยเราก็เริ่มที่ระยะเวลา เอ้ยไม่ใช่
สามสองหนึ่ง action
เอาละเราไปแจกโบชัวร์เลยดีกว่า
ใบปลิว
ได้เลยเลย
action.
พี่เกียรติยังเรื่องมากอีกนะคุณเนี่ย อ้าวไม่ไม่ติด เอาใหม่เอาใหม่ เอาพี่จำเราได้เนี่ยเรารับไปบิวพี่แจกแจกแจก
ทำไมฮะ